วิธีโพสต์ภาพใส่เสียงเพลงพร้อมเนื้อเพลงลงใน Facebook ทำยังไง เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เข้าไปที่ Facebook และไปแตะตรงที่เราจะโพสต์รูปภาพ ให้เราเลือกรูปภาพควรใช้เป็นแบบแนวนอนนะคะ ไปที่แก้ไข และไปแตะที่ตัวโน้ต ระบบก็จะขึ้นเพลงมาให้เราเลือกมากมาย ให้เพื่อนๆเลือกอันที่มีเนื้อเพลงค่ะ สมมุติเราจะเลือกเพลงนี้นะคะ ให้เราแตะไปที่จุด3จุด และกดเลือกน่ารักไหมไม่รู้ ตอนนี้เนื้อเพลงก็จะขึ้นมาแล้ว เราสามารถปรับแต่งได้ค่ะ โดยเลือกแบบตัวอักษรตรงนี้ เราจะเลือกการจัดวางเอาไปไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เลือกสีตัวอักษรที่ด้านบนอุดเอาเป็นสีแดง แล้วเราจะใส่ตัวอวตารให้มาเต้นตามจังหวะเพลงก็ได้ค่ะ จากนั้นก็กดเรียบร้อย และกดเรียบร้อยอีกครั้ง และใส่แคปชั่น จากนั้นก็กดโพสต์ได้เลย ค่ะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้มีสาระดีๆมาบอกค่ะ